สวัสดีปีใหม่ค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ก็เอาละสำหรับปีนี้นะคะ ปรากฏการณ์ Solar Eclipse และ Lunar Eclipse นะคะ จะเกิดขึ้นในราศีกันแล้วก็ราศีมีนนะคะ ซึ่งเอาละจะเป็นเรือนที่ดีของคุณละนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเรื่องการ connection นะคะ กับบุคคลต่างๆนะคะ หรือว่าการที่คุณจะนำผลงานออกสู่สาธารณะนะ ก็จะโดดเด่นมากๆนะคะ ดาวเสาร์ก็ยัง station อยู่ในเรือนราศีธาตุน้ำนะคะ ในเรือนความรักของคุณนะคะ หลายคนอาจจะได้บุตร ถ้าหลายคนรอคอยการตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าหลายคนอาจจะพบรักได้แฟนนะ มีโอกาสสูงมากๆเลย หรือถ้าเกิดเจอคนที่ถูกใจอยู่ก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ให้เติบโตยิ่งขึ้นไป ปีนี้ดาวพฤหัสนะคะ อยู่ในเรือนที่แปดนะคะ แล้วก็จะออกในเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่เก้า ย้ายเข้าราศีกรกฎนะ ซึ่งจะเข้าเรือนที่ดีของคุณแล้ว แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดใครมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ ดาวพฤหัสก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่ามีเกิดปาฏิหาริย์เนาะนะคะ ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ ทำให้เราสามารถที่จะพบแพทย์ที่ดีรักษาหายได้ หรือถ้าเกิดใครมีปัญหาหนี้สินอยู่นะคะ ก็จะเป็นปีที่คุณสามารถที่จะเคลียร์นะ เคลียร์หนี้ไม่ได้อาจจะแปลว่าเรามีเงินทั้งหมดเพื่อไปใช้หนี้ แต่เราจะมีวิธีการที่จะทำให้ปัญหานี้มันหลุดไปนะคะ ต้องรีบจัดการให้เสร็จภายในปีนี้ ก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายออกจากเรือนหนี้สินนะคะ หลายคนอาจจะได้มรดกได้เงินตกเบิก เงินประกันนะคะ หรือว่าใครที่เป็นหนี้คุณแล้วก็ <coughs> ชดใช้ให้ ทีนี้พอดาวพฤหัสย้ายนะคะ เข้าสู่ราศีกรกฎก็จะเข้าสู่เรือนที่เก้า หลายคนอาจจะมีโอกาสไปเรียนต่อเนาะ เรียนต่อต่างประเทศศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือหลายคนมีโอกาสไปเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ เดินทางต่างประเทศนะคะ <coughs> หรือว่าไปเรียนต่อต่างประเทศ หรือเรียน เอ่อ เดินทางต่างประเทศ หรืออ่าก็จะมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าอันนี้เป็นเรือนแห่งชื่อเสียงความสำเร็จด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานสาธารณะทั้งหลายเนี่ยนะคะ มีโอกาสสูงมากๆเลยที่จะประสบความสำเร็จ คุณอยากที่จะ launch อ่า เปิด YouTube ทำ Channel นะคะ หรือว่า plan ที่จะทำอะไรกับ กับ กับการที่เราต้องไปเจอกับคนมากๆเนี่ยนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่เหมาะสมนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ยูเรนัสกำลังจะออกแล้วนะคะ จากราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมวันที่เจ็ด เราก็จะไม่กลับมาอีกแล้ว เย่นะ อะไรหลายๆอย่างในชีวิตที่มันเกิดการพลิกผันเปลี่ยนแปลงนะคะ เกิดความวุ่นวายที่ผ่านมา แปดเก้า ปีลองย้อนกลับไปดูชีวิตตัวเอง นะคะว่าเราเจออะไรบ้างที่ไม่คาดฝัน อะไรที่เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน ได้อะไรมาแบบงงๆ เสียอะไรไปแบบงงๆ เหตุการณ์เหล่านี้สถานการณ์เหล่านี้ situation แบบนี้นะจะไม่ย้อนกลับมาถึงคุณอีกนะคะ ดาวเสาร์จะโคจรเข้ากับเข้าสู่ราศีเมษนะคะ เป็นครั้งแรกในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกันยายน จะเป็นการชิมรางเนาะ เพราะฉะนั้นดาวเสาร์จะย้ายจากเรือนที่ ห้า เข้าเรือนที่ หก นะคะ ช่วงจังหวะเวลานี้หลายคนจะต้องระวังปัญหาสุขภาพให้มากที่สุดนะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ถ้าเกิดเรามีปัญหาหนี้สินเราอาจจะถูกเร่งรัด แต่ไม่เป็นไรนะคะ การเร่งรัดการทำให้เกิดเขาเรียกว่าจุดเหตุอะไรสักอย่างเกิดขึ้น เหมือนสถานการณ์เนี่ยบีบ แต่จริงๆแล้วมันพร้อมที่จะปลดปล่อยนะคะ เข้าไปวิ่งเข้าชนวิ่งเข้าหาปัญหาแก้ไขนะคะ เมื่อมันผ่านเดี๋ยวพอปัญหาพอมันได้รับการแก้ไขหรือว่ามันถูกดึงขึ้นมา เดี๋ยวมันก็จะหายไปนะคะ เดี๋ยวมันก็จะหมดไป ปีนี้เป็นปีที่คุณควรที่จะไปเคลียร์นะคะ ปัญหาหนี้สินต่างๆให้จบนะคะ ก่อนที่ energy จะ carry ไปถึงปีหน้า โอเค ไพ่ตรงกลางได้ไพ่ The Star นะคะ ไพ่ The Star คือไพ่แห่งความหวังความสำเร็จชื่อเสียงอย่างที่บอกดาวพฤหัสกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนที่ดีของคุณนะคะ ก็คือเรือนสุภะเรือนความสุข เรือนชื่อเสียง เรือนความสำเร็จนะคะ มาเลย The Star ก็ขอให้มีพลังและมีกำลังใจ แล้วคุณเป็นราศีธาตุน้ำด้วยนะคะ เป็นน้ำที่ deep เป็นราศีที่พร้อมที่จะเกิดมาเพื่อ transformation นะคะ เหมือนเป็นดักแด้ที่เปลี่ยนเปลี่ยนร่างเป็นผีเสื้อ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณไม่ง่ายนะคะ เวลาขึ้นขึ้นสูงสุด เวลาตกตกต่ำสุด เพราะฉะนั้นชีวิตไม่มีตรงกลาง แต่นะแมวเก้าชีวิตสามารถที่จะฟื้นคืนชีพกลับมาได้เสมอนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ The Star สามารถบ่งชี้ในเรื่องของความสมดุลนะคะ เป็นปีที่หลายคนอาจจะมีความรู้สึกว่าได้รับความสุขในชีวิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ การที่ดาวพฤหัสกำลังจะโคจรเข้าสู่ราศีธาตุน้ำนะคะ จะมาทำมุมถึงคุณ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาส่งผลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรก็จะได้มาแบบง่ายดายหล่นมาจากฟากฟ้าหล่นมาใส่หน้าตัก แบบไม่ต้องพยายาม มาพร้อมไพ่ The High Priestess ด้วยก็คือการเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะ ผลบุญผลกุศลที่เคยทำมานะคะ ก็จะส่งผลทำให้หลายๆคนได้รับความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีชื่อเสียงอาจจะมีชื่อเสียงชั่วข้ามคืนนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้เนาะ เกิดความมั่นคงในชีวิต มีโอกาสได้ซื้อบ้านสร้างบ้านนะคะ หรือว่าสร้างครอบครัวนะคะ มีบุตรอย่างที่บอกถ้าเกิดเราคอยการตั้งครรภ์มีโอกาสได้รับการเฉลิมฉลองนะคะ มี The King of Swords อยู่ข้างหน้า เอาล่ะ ปีนี้นะคะ อาจจะต้องเจอกับงานหิน หรือแม้กับคนเนี่ยนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าคนจะค่อนข้างต่อต้านเรานิดนึงนะ จะทำอะไรเนี่ยนะคะ เหมือนอุปสรรคปัญหามันก็ไปอยู่ข้างหน้าเราได้ตลอดนะคะ แล้วก็ต้องระวังการที่ต้องไป interact กับพวกเจ้าหน้าที่รัฐทั้งหลายนะระวังเกี่ยวข้องกับพวกตำรวจทหารนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะเข้ามามี พัวพันหรือมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราได้ ให้ระวัง the devil energy ที่เป็น negative ก็คือพวก ทั้งความคิด ทั้งบุคคล ทั้งสถานการณ์นะคะ บางคนระวังไปเกี่ยวข้องกับการติดการพนันไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้เกิดปัญหา คุณจะต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ หรือว่าคนที่ไม่ดีจะนำพาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของคุณ อันนี้ไม่ได้ไปรวมในถึงพวกเวทมนต์คาถาสิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างนั้นนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันไม่มีจริง แต่มันการถูกครอบงำ ด้วยความต้องการในตัวเราเองนี่แหละนะคะ อยากจะแบบว่าได้เงินแบบง่ายไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ ในปีนี้ไม่แนะนำให้ทำสิ่งต่างเหล่านี้ เพราะมีโอกาสสูงมากที่คุณจะมีปัญหา เพราะดาวเสาร์กำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนอริ นะคะ ซึ่งอริก็ไม่ดีอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ มีความรู้สึกว่ามันมีแววที่มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้เข้ามาเนี่ย คุณจะต้องไปมีปัญหากับพวก เขาเรียกอะไรนะ กฎหมายด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปยุ่งเด็ดขาดนะคะ ต้องระมัดระวังการใช้ชีวิต แต่ว่า The Devil ก็อาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการที่เราไปตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งที่เขาไม่เหมาะสมกับคุณ นะคะ พันธนาการในเรื่องของความรู้สึกที่ไปผูกมัดกับใครบางคนที่ผ่านมาหรือทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ความรักที่ไม่ลงตัว ความรักที่มีมือที่สาม ความรักที่อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกทุกข์มากกว่าสุขนะคะ ความสัมพันธ์แบบนี้อาจจะไปเกี่ยวยังจะมาเกี่ยวข้องกับคุณอยู่ แต่ว่า เหมือนมันจะเป็นเป็นปีที่ยังยากนะ ที่จะถอนตัวออกมาเนี่ย นะคะ หลายๆครั้งที่คุณตัดสินใจจะก้าวออกมา แต่คุณออกมาไม่ได้ นะคะ มันยังเหมือนยังผูกมัดเราอยู่ หรือว่าคนที่ จะนำพลังงานเหล่านี้เข้ามาถึงคุณเนี่ย อาจจะเข้ามาในลักษณะแบบนี้ก็ได้ นะคะ ก็จะต้องระมัดระวัง เช่นเพื่อนที่ชอบนินทา ไปนินทาใครไว้ แล้วก็มากล่าวอ้างว่าคุณเป็นคนพูด เดี๋ยวมันจะสร้างปัญหาให้คุณทีหลัง อะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปถึงเรื่องใหญ่ เพราะฉะนั้นอะไรที่เรามีความรู้สึกเซนส์ของราศีพิจิกแรงมาก คุณมีเซนส์ คุณมีสัมผัสที่หก ก่อนที่คุณจะทำอะไรนะ ที่ไม่ดีเนี่ย เซนส์มันจะเตือนคุณว่าอย่าทำนะ ให้คุณเชื่อมันนิดนึงนะคะ หรือคนที่เข้ามาแล้วไม่ดีเนี่ยนะคะ ลองใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์นิดนึง บางครั้งเราไม่ได้ทำอะไรผิด อย่างเช่นบางคนอย่างอย่างที่บอกว่าดวงไม่ดีเนี่ย มีเพื่อนเอาของมาฝากอ่ะชิปอ่าเขาเรียกอะไรนะ โหลดกระเป๋าไปต่างประเทศอยู่ดีๆ มียาเสพติดแฝงอยู่โดยที่เราไม่รู้ตัว อันนี้แหละสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าพลังงาน energy ของปีศาจที่มันจะเข้ามาครอบเราในปีนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา พยายามที่จะบล็อกมันนะคะ อย่าให้มันเข้าเข้าร่างกายเข้ามา Devil อาจจะยังหมายถึง เรื่องของหนี้สินอย่างที่บอกนะคะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยนะคะตาม energy ของดวงดาวหลายคนอาจจะยังมีปัญหาเรื่องของหนี้สินที่ยังไม่สามารถเคลียร์ได้นะคะ แต่ปีนี้อย่างอย่างที่เรียนให้ทราบว่าควรที่จะเคลียร์ให้จบไม่ว่าเราอาจจะต้องคืนรถเขาไป คืนบ้านเขาไป สูญเสียอะไรบางอย่าง ตัดเนื้อร้ายออกไปเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่ให้มันลามไปทางร่างกาย คุณอาจจะต้องยอม นะคะตัดอะไรหลายๆอย่าง ตัดคนที่ไม่ดี ตัดสิ่งที่ไม่ดี ตัดอะไรบางอย่างออกไปแล้วกลับมาเริ่มใหม่ง่ายกว่า ไปแก้ไขปัญหาเก่าๆนะคะ แต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีไพ่แห่งปาฏิหาริย์มันมีไพ่แห่งความสำเร็จ มันมีไพ่แห่งความสุข มันมีไพ่แห่งความมั่นคง มีไพ่แห่งการเฉลิมฉลอง มีไพ่ที่ดีมากๆหลายใบเข้ามาเพื่อจะสลาย energy ของสิ่งที่ไม่ดีออกไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นไพ่ที่ต่อยอด แต่ว่าพูดถึงมันเยอะเพราะว่ามันอยู่บนศีรษะเรา มันจ่อลงมาถึงไพ่ตรงกลางของคุณเลยเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็น energy ที่ยิงตรงลงมานะคะ ก็เอาละถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราไม่ก้าวไปข้างหน้านะคะ พยายามตัด แล้วก็พยายามที่จะมองหาอนาคต เพราะว่าตอนนี้นะคะ หลังจากปีนี้ไปเนี่ย ปีหน้าดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่เรือนการงาน ทีนี้จะเป็นปีที่คุณประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการงานอย่างมากนะคะ อย่างมากอย่างมาก เอาล่ะ ยูเรนัสก็กำลังจะออกแล้ว อะไรที่มันจะเข้ามาสร้างความวุ่นวายเนี่ยมันจะไปแล้ว แต่ตอนนี้มันยังไม่ไปนะ มันยังอยู่ก็ยังต้องระวังต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนาะ นะคะ อันนี้ก็ยังเป็น energy ที่มัน carry ต่อ ทีนี้ไพ่ the elephant <laughs> the Hierophant the elephant sorry ขอโทษนะคะ ไพ่ <coughs> the Hierophant ก็อาจจะไปบ่งชี้ในเรื่องของการศึกษาระดับสูงอย่างที่บอก ถ้าเกิดหลายคนสนเอ่อ กำลังชั่งใจว่าจะเรียนต่อดีไหม แนะนำให้ไปเลย ถ้าไปได้ไกลถึงต่างประเทศไปได้เลย ถ้าขอทุนได้มีโอกาสได้ด้วยนะคะ ปีนี้หลายคนก็อาจจะมีโอกาสได้มั่นหมาย มีโอกาสได้แต่งงาน มีโอกาสได้เฉลิมฉลอง มีคนให้ความร่วมมือ มีคนให้การช่วยเหลือ มีคนให้การสนับสนุนนะคะ ไพ่ถ้าไพ่เจ็ดถ้วยก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่หลายคนพยายามที่จะสร้างบางสิ่งบางอย่าง อยากจะหาอาชีพใหม่ๆ แต่ว่ายังคิดไม่ออกนะคะ หรือว่าหลายคนอาจจะต้องอย่างที่บอกว่าอันนี้มันเป็นไพ่ที่บ่งชี้ในเรื่องของการที่ เราอาจจะไปพันธนาการหรือไปพัวพันกับสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกหลงไหล ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากได้เราอยากมีนะคะ บางคนไปแม็กซ์บัตรเครดิตไปซื้อสินค้าที่ไม่มีความจำเป็นในชีวิตนะ เพียงแต่เพื่อต้องต้องการตอบสนองความอยากได้แล้วไปสร้างภาระหนี้สิน อันนี้ต้องระวังบางคนไปเกี่ยวข้องกับการเล่นการพนัน การพนันออนไลน์ที่ทำให้เราติดได้ง่ายนะคะ ไปเล่น คริปโตไปซื้อหุ้นนะคะ แล้วก็ไปเสียหายในเรื่องของการเงินตรงนี้ควรจะต้องระวังนะคะ เพราะไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าความต้องการไม่มีขีดจำกัดไม่มี limit มันต้องการไปเรื่อยๆ มันใช้ไปเรื่อยๆ มัน spend ไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำร้ายเรา อันนี้เป็นไพ่ที่บ่งชี้ในเรื่องของการเดินทาง เอาละไปได้ไกลถึงต่างประเทศอย่างที่บอกปีนี้พฤหัสเข้าเรือนเก้านะคะ ระยะไกลระยะใกล้ศึกษาต่อต่างประเทศครบหมด เอามาดูเรื่องความรัก ฟูมูลในเรือนราศีกันในวันที่ สิบสี่ มีนาคมบ่งชี้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของความรักมีโอกาสสูงเลยนะคะ ที่จะมีคนถูกใจเข้ามา แต่ดูให้ดีก่อนนะว่าเขาโสดหรือเปล่านะคะ ไพ่ใบแรก Eros นะคะ แล้วก็มี Sudden Separation อันนี้เป็นไพ่ที่ carry energy มา แปด ปีแล้วเนี่ย ยูเรนัสมาเล็งคุณเนี่ย เลิกฉับพลันปุ๊บปั๊บนะคะ มาเร็วไปเร็วเนี่ย Lucky in Love ไพ่ใบนี้ขอให้ส่งผลทำให้เกิดความสำเร็จในเรื่องของความรักและการแต่งงานด้วยนะคะ นี่เลิศที่สุดเลยนี่ Lucky in Love มาพร้อมกับไพ่พระและไพ่สีคทานี่ คนโสดขอให้ได้แต่งงานในปีนี้นะนะคะ ดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีธาตุน้ำนะคะ มีโอกาสสูงมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลายคนที่เดทอยู่ ไอ้คำว่า sudden เนี่ย ไอ้คำอะไรที่มันจะมาเร็วๆเนี่ยนะคะ ระวังการตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้ plan นะสำหรับสาวๆหลายคนนะคะ ที่ยังไม่พร้อม เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อือฮึแต่อันนี้เป็นไพ่ที่ดีมากนะ มีโอกาสเลยนะคะ จะได้พบคนถูกใจได้พบ soulmate ได้แต่งงาน ถ้ามีดาวศุกร์อยู่ราศีพิจิกด้วยก็เลิศมากนะคะ เลิศมากๆ อือฮึเป็นคนมีมีระดับอะนะคะ ไม่ธรรมดาละค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดเลย ในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรักที่ต้องการ เอ่อเขาเรียกว่าการแต่งงานนะคะ เข้าตามตรอกออกตามประตู โอเค อ่า Eros นะคะ อันนี้เป็นไพ่ในบ่งชี้ในเรื่องของความรัก ความโรแมนติก เสน่หา แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรามี passion มากเกินไป อย่าลืมว่าราศีนี้เป็นราศีที่รักรักมาก <coughs> โกรธโกรธมาก หึงหึงมาก passive aggressive นะคะ เพราะฉะนั้นต้องควบคุมพลังงานตรงนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นทั้ง มันเป็นดาบสองคม มันเป็นได้ทั้งบวกและลบนะคะ มันจะทำให้คุณมีความรู้สึกในเรื่องของความรัก ใครเข้ามาใกล้คุณจะได้รับพลังงานดึงดูดจากคุณ คุณจะเป็นคนที่มี sex appeal มีพลังงานดึงดูดทางเพศสูงนะคะ เป็นคนที่มีความแบบใครเข้าใกล้คุณแล้วเข้าถึงเสน่ห์ของคุณนะคะ แต่ว่าบางทีการที่เราส่งพลังงานออกมา generate energy นะคะ ที่เป็น negative ออกมาเนี่ย เช่นหึงหวงมาก พอหึงมากก้าวร้าวมาก ทำอะไรก็คือไม่มีตรงกลางไม่พอใจฉันบล็อก ฉันบล็อกก่อนเลย ฉันไม่คุยด้วยแล้ว แบบนี้ อันนี้ energy เหล่านี้ควรจะต้อง ประหยัดนิดนึงใช้อย่างประหยัด <laughs> อย่าเอามันออกมาเยอะเกินไปนะคะ เพราะไพ่ต่อมามันบอกว่า sudden separation คือโอกาสที่จะแบบว่ารักกันมากวูบวาบขึ้นมา แล้วก็จบลงอย่างรวดเร็วมันก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเวลาอะไรที่มันมีมากเกินไปก็ต้องควบคุมนะคะ เอาล่ะมันมีไพ่ห้าเหรียญมาด้วยนะหลายคนก็อาจจะเป็นปีที่มีความรู้สึกว่าความรักที่เราลงทุนลงแรงไปแล้วเราไม่ได้อะไรกลับมา คุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณมันแห้งแล้ง มันคบกันมานานเกินไป มันไม่มีชีวิตชีวานะคะ หรือคุณเริ่มมองเห็นว่าเส้นทางหรือความต้องการเป้าหมายในการที่จะไปต่อด้วยกันมันมันมันขัดแย้งกันมันสวนทางกันมันไม่สามารถไปต่อได้แล้ว ถ้าความรู้สึกต่างๆเข้ามาในลักษณะแบบนี้ โอกาสที่หลายๆคนตัดสินใจที่จะจบความสัมพันธ์ก็มีสูงนะคะ แต่การจบก็แปลว่า คุณเลือกแล้ว คุณตัดสินใจแล้ว คุณพิจารณาอย่างถ้วนถี่แล้วนะคะ ก็อันนี้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าหลายๆคนยังได้รับอิทธิพลจากดาวยูเรนัสอยู่นะนะคะ ความรักในลักษณะที่วูบวาบวูบวาบ ก็ยังต้องระวัง มันมีทั้ง energy ที่เป็น positive และ negative นะคะในปีนี้ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าดาวเสาร์ยังทำมุมที่ดีอยู่นะคะ ยังไม่ได้มี อิทธิพลในลักษณะที่ร้ายอะไรนะคะ แต่ว่าที่ผ่านมาหลายปีคิดว่าชาวลัคนาราศีพิจิกได้รับอิทธิพลที่เป็น negative จากดาวยูเรนัสเป็นส่วนใหญ่ นะคะ หมายถึง energy ที่เข้ามาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลัน ความรักที่เลิกแบบปุ๊บปั๊บฉับพลัน มีคนใหม่ คนที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนที่สร้างความแตกต่างให้กับคุณ เช่นในเรื่องของแกปอายุ ศาสนา นะ culture ภาษาวัฒนธรรมต่างๆ เหมือนเราได้รับ energy ของของสิ่งที่มันเขาเรียกว่ามันคาดเดาไม่ได้นะคะของของดาวยูเรนัส แต่เอาเถอะค่ะ มันออกแล้วนะคะ วันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้จะไปจากคุณอย่างถาวรไม่อยู่ในเรือนที่ เจ็ด ของคุณอีกแล้ว ก็จะไม่มีอิทธิพลใดๆนะคะ ก็เอาละปีนี้ในเรื่องของการเงินมีโอกาสมีปาฏิหาริย์มีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคนะคะ แบบไม่คาดฝัน มีโอกาสสูงนะคะ แต่เฉพาะคนที่อาจจะต้องดูด้วยนะคะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ตรงไหน หรือว่าดาวศุกร์ตำแหน่งดาวศุกร์อยู่ที่ไหน แต่เอาเป็นว่าเสี่ยงโชคได้ ในลักษณะที่พอประมาณนะ อย่าให้มันมากเกินไปนะคะ เพราะเจ้าเดวิลมันครอบคุณอยู่ในปีนี้ นะคะ ถ้าเกิดใครคิดจะทำอะไรที่ไม่ดี นะ plan ว่าจะทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงกับกฎหมาย สุ่มเสี่ยงกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เราจะต้องประเมินดูว่าผลลัพธ์แห่งความเสียหายที่จะเกิดตามมาเนี่ย คุณรับมันไหวไหม นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำเราทำด้วยความอารมณ์ชั่ววูบนะคะ หรือจะทำอะไรเนี่ย คุณจะต้องควบคุมนะคะ เจ้า หกหกหก พลังงานของ The Devil นะคะ ให้ได้นะคะ เพราะว่ามันครอบอยู่มันอยู่ไพ่ใบที่สูงที่สุด แม้กระทั่งเราจะมีไพ่พระช่วยเรา แต่ว่าไพ่พระนี่ก็ยังอยู่เป็น energy ที่เข้ามาไม่เต็มร้อยนะคะ เอาละ ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกโชคดีนะคะ ในเรื่องของสุขภาพมีไหม ในเรื่องของสุขภาพปีนี้เอาละดาวก็ มีแค่ดาวเสาร์ที่จะโคจรเข้าสู่เรือนสุขภาพอยู่แค่ช่วงพฤษภาแล้วก็กันยายนนะคะ นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไปในปีหน้านะคะ แล้วก็คลิปรายเดือนนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกโชคดีในปีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ